จะต้องขอความร่วมมือจากบชพ.4 มา ตอนนี้จะได้ลงแล้ว นะกองปราบ ชุดสืบหมดเงินอยู่ที่ใครตอนนี้ประกบไปหมดแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆนะตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยเรียกไอ้เสือเนี่ยกลับไปบ้านงานสอบสวนตอนนี้ก็ตั้งโต๊ะ สอบเลยนะแจ้งปั๊บสอบชั้นต้นแล้วก็มาเมื่อวานนี้
ตำรวจเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ใช่
สำนักงานเศรษฐกิจตำรวจ
สำนักงานภาคสี่ท่านจะว่าไงวันนี้นะที่เราจับได้เนี่ยเพราะว่าฝีมือของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการภูธรภาค 4จับนิกกี้ได้ลงมา งานพวกนี้จะต้องลงมาทั้งหมด นะ งานสายที่3ก็มีผู้มาแจ้งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าสายนะฮะ37 ราย มูลค่าความเสียหายที่รับแจ้งไว้เนี่ย952 ล้านบาทเศษ นะฮะแล้ววันนี้จะมีทยอยเข้ามาแจ้งอีก นะครับจะทยอยเข้ามาแจ้งอีก ส่วนบัญชีรายย่อยเราก็ทำแยกออกไปต่างหาก นะครับในขณะนี้ก็เข้ากันมาแล้วเนี่ย รายย่อยเนี่ยนะฮะ ที่มาแสดงตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็ประมาณ151 ราย นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับว่า ในขณะนี้เองเนี่ยก็ยังมีความพยายาม สร้างความน่าเชื่อถือ นะครับโดยอ้างว่ามีข้าราชการผู้ใหญ่โดยตัวผมเองเนี่ย นะครับ ข้าราชการในสายยุติธรรม ในสายอัยการและตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับร่วมลงทุนด้วย ก็อย่าขอให้อย่าไปหลงเชื่อนะครับเอาไปอ้างเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเพื่อจะ ขยายการลงทุนต่อไปอีกยังมีความพยายาม นะครับก็ต้องขอแจ้งเตือนพี่น้องให้อย่าได้หลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับ ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจนแล้วไม่มีข้าราชการผู้ใหญ่คนไหนไปลงเลยเรื่องนี้ นะครับอย่าได้หลงเชื่อเป็นอันขาดครับ
ครับ